ฉันชอบเสื้อผ้าใหม่ๆ ฉันรักเสื้อผ้าเก่าๆ ฉันชอบพูดหน้ากระจกว่า I love you ฉันชอบกางเกงแปลกๆ มันทำให้ฉันโอเค บางทีน้ำหอมแปลกๆก็ make me cool บางทีฉันชอบกลางวัน บางทีฉันชอบกลางคืน เธอชอบเข้าใจว่ายังไงฉันต้อง late I wanna be with you you wanna be with me มันไม่ซับซ้อนอะไรเธอ I love you เธอโอเคฉันโอเค เธอเกเรฉันเกเร เธอจะมองฉันเป็นคนของความรู้สึก ก็ช่างเธอช่างเธอ แค่อยากให้เธอลาลาลาไปกับฉันทุกนาที วันนี้ฉันมีอารมณ์พิเศษ ทำไมฉันก็ไม่รู้ เพราะใครฉันก็ไม่ได้สังเกต I don't know แค่อยากให้เธอลาลาลาเพราะวันนี้ฉันโอเค Oh yeah yeah let's have fun ทำไมฉันก็ไม่รู้ I wanna be with you เหลือกัน บางทีฉันชอบแตกต่าง บางทีฉันชอบกลมกลืน บางทีเธอเองก็ทำให้ฉันดูดี บางวันฉันรู้สึกเก่า วันนี้ฉันรู้สึกใหม่ Let's have a party time just you and me เธอโอเคฉันโอเค เธอเกเรฉันเกเร เธอจะมองฉันเป็นคนของความรู้สึก ก็ช่างเธอช่างเธอ แค่อยากให้เธอลาลาลาไปกับฉันทุกนาที วันนี้ฉันมีอารมณ์พิเศษ ทำไมฉันก็ไม่รู้ เพราะใครฉันก็ไม่ได้สังเกต I don't know แค่อยากให้เธอ ลาลาลาเพราะวันนี้ฉันโอเค Oh yeah yeah let's have fun ทำไมฉันก็ไม่รู้ I wanna be with you ละกัน แค่อยากให้เธอลาลาลาไปกับฉันทุกนาที วันนี้ฉันมีอารมณ์พิเศษ ทำไมฉันก็ไม่รู้ เพราะใครฉันก็ไม่ได้สังเกต I don't know แค่อยากให้เธอลาลาลาเพราะวันนี้ฉันโอเค Oh yeah yeah let's have fun ทำไมฉันก็ไม่รู้ I wanna be with you ละกัน ทำไมฉันก็ไม่รู้ I wanna be with you ละกัน
เย้
เย
I wanna be with you นะครับนี่นะฮะ
้ ขอก็จัดให้เลย
วันนี้เนี่ย จัดให้เลยนะได้ดูทั้ง
ครับ
เอ็ม วี ด้วยนะครับผมนี่แล้วเราก็ได้ดูโชว์นี่กันสดๆ มันกันไปนะครับ กับเพลงแรก
เพลงแรกครับ
จาก อัลบั้มล่าสุด
อัลบั้มฟันนิสต้า
Funista ของ
ฟันนิสต้าครับ
ของดังนั่นเองนะครับ โอเค ที่สำคัญนะครับไหนๆวันนี้เนี่ยดังมามาจัดให้พวกเราเต็มเลยนะฮะ
อ่า
โชว์แล้ววันนี้มีของรางวัลมามอบให้ด้วยนี่ยังส่งมาได้อยู่นะครับกับ
ครับ
เอส เอ็ม เอส หัวข้อของเราเดี๋ยวเราแจกพร้อมกับ gift set ของ I AM SIAM ของเราเลยแล้วกันนะครับนะมาพร้อมกับความสนุกสนานเราก็เลยอยากจะรู้นะครับว่าแล้วความสนุกสนานของคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยนะครับเปรียบได้กับอะไร
อ่า
อ่าสี่สองสองหนึ่งสี่สี่หนึ่งก็ส่งเข้ามาแล้วกันนะฮะอย่างดังเองชีวิตก็น่าจะมีความสนุกสนานมาอยู่ตลอดเวลาเลย
ใช่ ครับ
เข้ามาเติมสีสันให้กับชีวิตใช่ไหมเออความสนุกสนานอย่างของดังนี่แบบ
<laughs> ใช่ฮะ ความสนุกสนานของดังมันก็คือการได้ร้องเพลงนี่แหละมันคือความสนุกสนาน
เป็น เออใช่
การที่เราได้ไปเที่ยวได้ไปเจอเพื่อนจริงๆแล้วความสนุกสนานมันเกิดขึ้นได้รอบๆตัวเรานะฮะ
ครับ อืม
เพียงแต่ว่าเราจะไปคว้าหามันมาจากที่ไหนเท่านั้นเองใช่
ยังไง อ่านะชีวิตมันต้องมีความสุขนะ
ชีวิตมันต้องมีความสุข
ยิ่งปีใหม่แล้วด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ฮะเราต้องควรจะต้องมีความสุขโดยเฉพาะถ้าฟังเพลงไง
อืม
Wanna Be With You เนี่ย
นะ
สนุกแน่นอน
<laughs> โอเคเพราะฉะนั้นฝากสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับให้กับแฟนคลับแล้วก็คุณผู้ชมที่กำลังชมรายการอยู่ครับ
<laughs> สุดท้าย ครับผม ก็ขอฝากขอบก่อนอื่นขอบคุณ Channel V ก่อนนะครับที่ให้ให้เกียรติดังเข้ามาพูดคุยกันในวันนี้แล้วก็มาโชว์ด้วย
โอ้ครับผม อืมฮึ อืม
นะฮะแล้วก็ขอฝากเพลง Wanna Be With You นะครับเป็นซิงเกิลแรกจากอัลบั้มใหม่
ครับ
ล่าสุดอัลบั้มที่เก้าแล้วนะครับก็ featuring พี่ปอนธนาลวสุดนะครับเพลงนี้สนุกสนานยังยังไงก็อยากให้ติดตามใครที่ยังไม่ได้ชมนะครับก็ชมกันได้ผ่าน
ครับ
Channel V ของเรานี่เองนะฮะหรือไม่ก็ใครที่ชื่นชอบเพลงนี้ก็ขอ
อ่าใช่แล้ว
เอส เอ็ม เอส กันเข้ามาได้
ได้เลยเปิดให้แน่นอน
ครับผม ครับ <laughs> ขอบคุณมากครับ
<laughs> นะครับ วันนี้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับศิลปินของเรานั่นเองนะฮะที่มาเปิดทุกประเด็นหลักนะฮะทุกประเด็นร้อนนะครับเกี่ยวกับอัลบั้มชุดใหม่ล่าสุดแล้วก็โชว์ให้พวกเราได้ดูกันสดๆยังไงเดี๋ยวซิงเกิลที่สองออกมาเมื่อไหร่
ขอมาอีกรอบหนึ่ง <laughs> เร็วๆนี้
นะเร็วๆนี้ได้ติดตามแล้วก็จะเชิญมาอีกรอบหนึ่งโอเคป่ะ
อ่ามาเปิดประเด็นข่าวกันอีก
<laughs> เปิดประเด็นข่าวกันดีแน่นอนกับซิงเกิลที่สองนะครับ
โอเคได้
วันนี้ขอบคุณดังมากๆเลยทีเดียวนะครับขอบคุณมากครับผมช่วงหน้าพบักันช่วงสุดท้ายครับผม
ได้ครับ ยินดีครับขอบคุณครับขอบคุณคร บ
Wanna be with you เหลือกัน